เป็นไงบ้างครับอาจารย์ สำหรับ คนต่างประเทศมาอยู่ที่เมืองเล็กๆในหุบเขา เมืองดูแรงโกที่เรานอนมาถึงเมื่อคืน
นี่ ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับอ่านนิยายกำลังภายใน โรงเตี๊ยม พวกเราเนี่ยเป็นจอมยุทธ ตะเวนไป ตะเวนไปทั่ว พอค่ำก็พักโรงเตี๊ยม แต่ว่า เมื่อคืน ผมอยากจะดื่ม ถ้าโรงเตี๊ยมมันต้องดื่ม มันต้องดื่มเหล้าดื่มอะไรนะ ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยสสเขาให้ดู ใบเสร็จน่ะ น่าสนใจมากก็คือว่า เขาแจกแจงละเอียด ในนั้นก็คือภาษี คือที่เรามาพักที่เนี่ยนะเราต้องเสียภาษี ให้รัฐ 2.52 ดอลลาร์เสียภาษีให้เมือง แล้วเสียภาษีให้ไอ้ county เนี่ยนะ เหมือนกับเทศบาล นะ รวมทั้งเสียภาษี เนี่ย เสียภาษีให้ เหมือนกับ เทศบาลเนี่ยนะ 1.74 ดอลลาร์ นะครับ แล้วที่ ภาษีที่มากที่สุดคือ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร Occupancy Tax นะ 4.56 ดอลลาร์
ภาษีกิจการโรงแรม
กิจการโรงแรมอ๋อใช่กิจการโรงแรม
อาชีพ
แสดงที่เรามาพักเนี่ยนะ เราก็เสียภาษีให้รัฐด้วย นะครับทีนี้ทำไมเราต้องเสียภาษีให้รัฐ เพราะว่ารัฐเนี่ยเขาเป็นคนดูแล ก็เป็นคนดูแล เรื่องความปลอดภัยเรื่องไฟฟ้าประปา รัฐเนี่ยดูแลเกือบทุกเรื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลของการเสียภาษี นะคือความจริงมนุษย์เราเนี่ย ลึกๆแล้วไม่ชอบไม่อยากเสียภาษีกันหรอก แต่ว่าตอนหลังนี่คนอเมริกานี่เขาเชื่อเรื่องเสียภาษีมากนะ แล้วถ้าใครไม่เสียภาษีเนี่ยถ้าเขารู้เนี่ยเขาไม่พอใจนะ คล้ายๆเหมือนเอาเปรียบเขานะครับ ทีนี้โรงแรมที่เรามาพักเป็นโรงแรมขนาดเล็ก นะครับ ชื่อโมเทลไหมอ๋อไม่ใช่เป็นสูตร เป็น inn เป็นสูตรนะครับ ก็ มีอาหารเช้าด้วย อาหารเช้ากาแฟ มีกาแฟมี น้ำชา และมีพวกโยเกิร์ตพวกอะไรเนี่ยนะ
โอเค โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่เมืองดูแลงโก เมืองดูแลงโกนี่ก็ เมื่ออดีตอย่างเงี้ยครับ นี่เขาก็ติดรูปไว้ก็น่าสนใจดีนะ เมืองดูแลงโกเมื่อปี 1888
อ๋อ
เมืองที่เราอยู่เนี่ยครับ <laughs> หน้าตาอย่างเงี้ย
หลังสงคราม <coughs> หลังสงครามกลางเมือง
หลังสงครามกลางเมือง แสดงว่าประชาชนก็มาตั้งชุมชนที่นี่นานแล้วเนาะ
20 กว่าปี ครับ